สวัสดียามเย็นครับ วันนี้ก็ มาสูบน้ำนาอีกคือเก่าครับพี่น้องครับนี่ มากับลูกชายครับเจ้าตัวเล็กครับ เพราะว่า คืนก่อนนั้นผมสูบน้ำไปแล้วเนาะ แล้วทีนี้ ก็ ฝนตกเลยนะครับโอ้โหแบบท่วมเลยนะครับแถวนี้ท่วมหมดเลยนะ นี่ แถวนี้ท่วมหมดเลยนะครับ แปลงด้านนู้นครับดีครับที่เราหว่านไปแล้วแล้วมันขึ้นแล้วนะครับมันขึ้นแล้วนะครับ ก็เลยไม่ ไม่ลำบากเท่าไหร่สำหรับแปลงด้านล่างนะครับแล้วก็ขึ้นเขียวหมดแล้วนะครับ เหลือแปลงนี้ครับ นี่ แล้วก็แปลงนี้ก็กำลังหว่านอยู่นะครับ น้ำก็กำลังจะลดแล้วนะครับ เมื่อวานน้องชายมาสูบแล้วนะสูบทั้งวันเลยเอาสองเครื่องเลยนะครับมา คู่กันเลยนะครับ แปลงนี้ครับ น้ำเต็มเลยนะ นี่เต็มเลยแปลงนู้น ผู้ใหญ่บ้านยังไม่สูบเลยนะครับนี่ เนี่ยแปลงนี้ผู้ใหญ่บ้านยังไม่สูบน้ำเลย นี่ครับวิถีชีวิตชาวนาครับพี่น้องโอ้โหลำบากครับ นี่แต่เขาสูบน้ำแบบนี้แล้วนะครับนี่ ถ้าฝนตกมาเนี่ย ต้องมาสูบอีกนะเพราะว่าเราเพิ่งหว่านไปแล้ว แล้วเรา หว่านไปแล้วมันยังไม่ขึ้นไง แล้วฝนตก ถ้าน้ำมันขังนานๆข้าวเราก็เน่าเสียนะครับ ต้องไปซื้อ ใหม่นะครับ ซื้ออะไรใหม่ต้องไปซื้อพันธุ์ข้าวปลูกใหม่นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค แต่นี้ก็กำลังหว่านเนาะ นี่กำลังพ่นหว่านเหมือนกัน ระบายน้ำออกเหมือนกันนะครับ ตัวเล็กก็ สูบน้ำ เล่นน้ำแล้ว อย่าให้เปียกนะ เด็กน้อยกับน้ำครับ นี่ วิถีชีวิตชาวนาครับแต่ถ้าราคา ที่มันดีกว่านี้ก็ จะดีนะครับ อากาศบ้านเรายามเย็นนะครับ น้ำคลองแต่ก่อนไม่มีนะ แต่ก่อนไม่มีตอนนี้เต็มเลย ต่างคนต่างที่ระบายน้ำ ระบายน้ำลงคลองนะครับ วันก่อนวันหลังนะครับวันก่อนวันหลังก็ เท่าๆกันครับเดี๋ยวน้ำ น้ำมาข้าวเกิดก็ได้เกี่ยวพอกันนะครับได้เกี่ยวก็ช่วงเดือนพฤศจิกายนเช่นเดียวกันนะครับ ช้าสุดก็ต้นเดือน ธันวานะครับ นี่น้ำก็ไหลนะ น้ำไหลเริ่มไหลมานะ นี่ ก็ต้นมิถุนาครับต้นมิถุนาก็เริ่มลงนากันแล้วนะครับหลังจากที่